สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของประเด็นความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาก็มีหลาย ๆ อย่างที่อย่างที่เราทราบกันดีนะครับ มีการเคลมกันบ้าง มีการอ้างว่าอีกฝ่ายหนึ่งลอกกันบ้างนะครับ โดยฝั่งไทยก็มองว่ากัมพูชาเนี่ยชอบก๊อปปี้อะไรหลาย ๆ อย่าง อันนี้ก็ไม่ทราบว่าจริงแท้แค่ไหนแต่เรื่องนี้ครับ เรื่องพระที่เป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่ที่จังหวัดโพธิสัตว์ของเขมรที่ทางไทยก็บอกว่าแหมมาก๊อปปี้ของพระพุทธรูปขนาดใหญ่ของเราที่วัดม่วงอ่างทองหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ คือเรื่องของความศรัทธาอันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะเราเข้าใจดีว่าเรื่องของพวกนี้มันเป็นเรื่องของความศรัทธาทางศาสนา แต่ว่าถ้าเกิดว่ามา copy pattern หรือรูปแบบอะไรมันก็อาจจะดูไม่ดีสักเท่าไหร่อีกอย่างหนึ่งนะครับ หลายคนอาจจะมองว่าอุ้ยคุณอย่าไปตำหนิเลยว่าพระพุทธรูปจะสวยหรือไม่สวยอะไรประมาณนี้ ดูที่เรื่องของทางใจเรื่องของความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาแหมคิดได้อย่างนั้นก็ดีนะครับเพราะผมเท่าที่ดูเนี่ยเดี๋ยวนี้วัดแต่ละวัดก็เป็นพุทธพาณิชย์ทั้งนั้น พุทธพาณิชย์ก็คืออาจจะแบบว่าแต่งอะไรให้มันดูสวย ดูวิจิตรการตาดูแบบว่าเหมือนมหัศจรรย์น่าเข้าไปเยี่ยมชมอะไรประมาณนี้นะครับผมแน่นอนนะครับก็ไม่พ้นเรื่องของสิ่งของภายนอกที่ต้องทำให้สวยงาม ก็ถ้าเกิดว่ามีวัดนะครับมีข่าวว่าโอ้โหมีสิ่งอะไรที่มันแบบดูแปลกประหลาดดูน่าสนใจดูอลังการเนี่ยคนก็ไปกันเยอะนี่แหละครับผมเรื่องของพุทธพาณิชย์มันมันมีอยู่แล้วนะครับ ถ้าจะบอกว่าจะดูแค่ความเลื่อมใสเนี่ยก็ไปวัดป่าเลยครับวัดที่ไม่มีอะไรเลย ซึ่งก็ต้องบอกว่าเรื่องของความสวยงามอะไรต่างๆเนี่ยมันมีผลต่อการตัดสินใจของชาวพุทธที่จะไปเยี่ยมชมหรือว่าอะไรเช่นกัน แต่ว่าเรื่องของเรื่องคือเขาก็มองว่าเนี่ยเลียนแบบหรือเปล่า <laughs> ประมาณนี้นะครับผม แต่ล่าสุดนะครับชาวเขมรเขาก็บอกว่าโอ๊ยทำไมเอาภาพมาอย่างนี้ จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มาจากเรานะครับ เพราะว่าทางฝั่งเขาเนี่ยเป็นผู้โพสต์โพสต์เพื่ออยากจะโชว์อยู่แล้วอ่าดังนั้นเราก็มาเอามาให้ดูว่าวัดเขาเป็นอย่างนี้นะอ่าส่วนคำวิจารณ์หรือคำตำหนิอะไรก็ว่ากันไป แต่ในเมื่อเขาเป็นฝั่งโพสต์เป็นเป็นฝ่ายโพสต์มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรา แต่เขาบอกว่าจริงๆแล้ว หน้าตามันไม่ใช่ขนาดนี้ หน้าตาอาจจะดูดีกว่านี้นะครับสำหรับรูปแบบรูปร่างหรือรูปลักษณ์ของพระพุทธรูป เขาก็ให้ดูครับ ก็ดูก็ดูแล้วกันว่าต่างมากน้อยแค่ไหน รูปขวานะครับก็เป็นรูปที่เราเห็นในโซเชียลที่มีการโพสต์ อ่ามันประมาณนี้ซึ่งอาจจะดูไม่ค่อยสวย ดังนั้นก็มีอีกคนหนึ่งมาโพสต์ว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้นฉบับเป็นแบบนี้นะ ก็คือด้านซ้ายสองรูปครับบนและก็ล่าง อ่า นี่คือ ด้านซ้ายที่เขาบอกว่าจริงๆแล้วเป็นแบบนี้ ส่วนด้านขวาเนี่ยทำไมถึงเป็นแบบนี้ดูไม่สวยเลย ด้านซ้ายดูสวยกว่า โดยเฉพาะรูปบน ก็ว่ากันไปครับผมเขาก็ออกมาชี้แจง เราก็รับฟังนะครับว่ามันเป็นยังไง แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ ชาวพุทธถ้าเกิดว่าเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาจริงๆไม่สนเรื่องพุทธพาณิชย์หรือไม่สนเรื่องความมหัศจรรย์ความอลังการไปวัดไหนก็ได้ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเดี๋ยวนี้เรื่องความสวยงามของวัดหรือชื่อเสียงของวัด หรือชื่อเสียงของเกจิอาจารย์ก็มีผลต่อการตัดสินใจของคนที่อาจจะเชื่อเรื่องของ พุทธคุณหรือเชื่อเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆแต่ถ้าเชื่อเรื่องของเนื้อแท้ของธรรมะหรือพระไตรปิฎกเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าวัดไหนก็ไปได้เลยไม่จำเป็นต้องไปวัดที่มีพระพุทธรูปใหญ่โตหรือไม่จำเป็นต้องไปที่วัดที่มีความสวยงามตามนั้นนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ